เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยที่ตัว ผมนั้นยังไม่พอจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยที่ตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องกลัวใจเหมือนว่าโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาไหนใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว น่ารักมากจริงๆด้วย โอ้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาคุณบอกหัวใจเอาไว้ว่า And if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งบอกกันเลย คงไม่มีโอกาสเธอคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องเป็นแค่อีกครั้ง
หืม รอ ก็พอรู้ตัวอยู่ อืม จ๋า เออรักคือกัน พูดตรงเลยนะ จริงๆก็งงนะ แบบเออเนาะมันก็แบบคึกคืนกันดีเนาะแบบอารมณ์ดีตลอดเวลาแบบ รู้สึกดีอ่ะคือแบบเราไม่ต้องบิ้วอะไรมากมายอ่ะทุกคนอารมณ์ดีกันมาแต่บ้านแล้วอ่ะคือแบบฮะ ฮะ ฮะ อะไรนะ อ๋อกินเอามัน โอ้ย เอาเผือกไหม อะไรนะฮะ เอาลิ้น หนูหนูเป็นผู้หญิงนะครับ ยังเด็กอยู่ด้วยเนาะนะฮะ บางทีบางประโยคก็ต้องให้ผู้ชายเป็นคนพูดบ้างนะฮะ เออ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่าแบบวันนี้เราก็เออคุณก็แบบอารมณ์ดีมาแต่บ้านแล้วนะครับอาบน้ำมาแต่งตัวมาเออคือแบบไม่ไม่ทิ้งเรื่องเครียดเก็บไว้ที่บ้านหมดเลยนะครับมาถึงก็อารมณ์ดีเลยนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยวันหลังนี่ต้องเพลงเศร้ามาร้องบ้างนะครับมาดูว่าพวกคุณจะแบบว่า ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จ ถือว่าโอเคนะครับ
เอาที่สบายใจเนาะ
นะฮะทำเลยนะครับ แล้วแต่ นะฮะก็ คุณและคุณเมื่อกี้นะครับจบไปเรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ช่วยกันร้องนะครับช่วยกันโยกช่วยกันมันนะฮะเพลงต่อไปนะฮะก็ เป็นเพลงของฤทธิ์เองนะฮะ ในที่นี้เนี่ยต้องร้องให้ได้นะ ใครยืนดูอยู่นั่งดูอยู่ต้องร้องให้ได้เต้นตามให้ได้นะได้ไหมฮะ
ถ้าเกิดได้นะฮะก็ไปสนุกกันต่อเพลงนี้เลยชอบก็จีบครับ